眠そうな顔してるぞ。もう遅いから
สวัสดี Vanguard Fighter ทุกคนนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับพบเกม
早く寝ようぜ。
Vanguard Zero G Series กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ หลังจากที่เพิ่งหมดกิจกรรมของ Oracle Think Tank ไปนะครับ ก็น่าจะมีหลายคนที่ สนใจใน deck Oracle Think Tank นะ โดยเฉพาะสาย Imperial Daughter นะครับผมก็คือ สายยืน 21,000 นอก turn นะครับผมก็ มาไหนๆก็เห็นคนสนใจเยอะขนาดนี้แล้วนะครับ ก็มาแชร์ deck list ของผมให้ดูนิดหน่อยแล้วก็ แนวทางการเล่นอะไรเงี้ยเผื่อจะเป็นไกด์ให้กับ หลายๆคนลองเอาไปเล่นดูได้นะนั่นแหละนะมาลองดู
勝負よ。
มาครับ
天焦がせ、灼熱の炎よ。
เจอ <laughs> deck meta ซะด้วย ฮางเงโร่มาลองดู ไม่งั้นมันก็ไม่วัดนะ ไม่ได้วัด เจอ deck นอก meta ก็เหมือนไม่ได้วัดอะไร
スタンドアップ。
スタンドアップ、
ヴァンガード。
ヴァンガード。スタンドアンドドロー。ライド。頼んだ。
เอาเบดมาสขึ้นมือ
スキル発動。
โหเร็ว เร็ว อย่างนี้เราก็วิเคราะห์ได้แล้วว่า3ใบในมือของฝ่ายตรงข้าม เขามี4ใบแต่ว่าเราวิเคราะห์อีกแค่3 ใบก็พอ
スタンドアンドドロー。ライト。
ไล่ดู ไปครับ
ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
เอาฮิวไปเลยเอาฮิวไปเลย
ダメージチェック。スタンドアンドドロー。
เด็กนี้ turn ที่ป้องกันนี่ไม่ต้องพูดนะไม่ต้องสืบอะไรเลย
ライド。
<laughs> turn ที่ป้องกันนี่ deck เรานี่จะอ่อนด้อยมาก <laughs> ก็คือกระจอกงอกง่อยเลยทีเดียว
スキル発動。
เก่ง ตอนบุกเป็น deck สายบุกแล้วกัน ป้องกันให้ Imperial Daughter คนเดียว <laughs> ที่จะป้องกันได้ เบดมาส1 PG 1นะผมเหลืออีก3ยังต้องคำนวณต่อไป
ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
ダメージチェックゲット。スタンドトリガー。
อ๋อ stand trigger ฉัน
スキル発動。
スタンドアンドドロー。ライト。
battle เลยครับ
ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
ダメージチェック。
นะ turn หน้าเกรด3ได้ stride ก่อน
スタンドドロー。
stride กีเลน น่าจะต้องทิ้ง Imperial นะ น่าจะต้องทิ้ง Daughter
受けてみろ。我が青龍円月刀の 一撃を。
ไม่ต้องเปิดแล้วกันนะ ride animation เนี่ย
ライドドラゴニックヴァンガードにアタック。ファーストチェック、セカンドチェック、ゲット。ドロートリガー。
ブレードマスター
ダメージチェック。スタンドドロー。こう前線に立つ民を守るために。ライトインペリアルドータードライドジェネレーション。
Stride Generation กีเลน
スキル発動。
สกิลฮัสโต เปิด top หา3นะ ซูซานโอขึ้นมือแล้วกัน
コール。ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。ゲット。クリティカル トリガー。
Critical Trigger
セカンドチェック。サードチェック。
ซาโตเช็ค
ダメージチェック。ドロートリガー。
แต่มือฝ่ายตรงข้ามเยอะแล้ว
スキル発動。
กลายเป็นว่าเรา คำนวณไม่ได้แล้วนะครับ รู้แค่ว่ามี PG อะ skill ของ Stand Trigger ครับผมเมื่อ boost hit นะ Generation Break 1 ให้ถอด soul จั่วการ์ด1ใบแล้วเอามันกลับเข้ากองนะครับผมแล้วก็สับ อ่ะตอนนี้เราก็จะยืน 21 นะครับผม <laughs> ให้พลังของ Imperial Daughter ป้องกันไป เพราะว่า deck ของผมเนี่ยไม่มี Draw Trigger เลยแม้แต่ใบเดียวนะมี
スタンドドロー。
Stand คีคือเรียกได้ว่าบุกหนักมาก แต่รับ ต้อง Imperial Daughter ยืนแบบรับเท้าอ่ะ
ジェネレーションゾーン解放。燃え盛れ。天を焦がし大地をも焼き尽くす灼熱の炎よ。
มามุด
ストライドジェネレーション。頼んだ。コール。行け行け。ヴァンガードにアタック。
มันไม่เข้าอยู่แล้วเพื่อน <laughs> จะเข้าได้ยังไง
ヴァンガードにアタック。
<laughs> แล้วให้ van ตีก่อนก็จบนะครับเพราะเผื่อได้
ヴァンガードにアタック。
trigger มันยังโยนข้างได้ มันยังมีลุ้นเข้าอยู่ นี่ตีข้างเอาข้างตีหมดได้
スキル発動。
trigger ทำไง
ファーストチェック、セカンドチェック、サードチェック。
ダメージチェック。スタンドアンドドロー。手札が多いわね。
Imperial Daughter อีกใบ โอเค อ่ะ ก็ยังทิ้งอยู่ดีครับ
トライドジェネレーション。
Stride Generation กีเลน
手札が多いわね。来て。頼んだわよ。コール。
อัตตัก
アタック。リアガードにアタック。スキル発動。
สกิลครับ บูทิสขึ้นมือ
ヴァンガードにアタック。
ตี
ファーストチェック。セカンドチェック。ゲット。
สตันโดโทริกา
スタンドトリガー。サードチェック。
ダメージチェック。
スキル発動。
สกิลของกิเลน
アタック。
ตีเล่นๆครับผม ตีไม่เข้าหรอก แต่ตีเล่นๆคือมีเกรด2เนี่ยผมไม่ได้คิดว่ามันจำเป็นจะต้องมีหรืออะไรนะ แต่ว่าคือเจอคางเงเนี่ยมีไม่มีเนี่ยมันไม่แทบจะไม่มีผลอยู่แล้วยิ่งเป็นเบสมาสเตอร์นะครับ
スタンドアンドドロー。
คือมัน stride ทีก็ยิงตัวทีหนึ่งแบบยิงทีหนึ่งอะไรเงี้ย แต่แค่ว่ามันจำเป็นต้องยืน2เพราะว่าถ้ายืนเกรดอื่นเนี่ยเขาเลือกได้ไงที่จะไม่ทำลาย แต่ถ้ายืนเกรด2เนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะไม่ทำลายนะครับ ยังไงเขาก็ต้องทำลาย Imperial Daughter ก็จะกลับไปยืน21 ได้เหมือนเดิม
ジェネレーションゾーン解放。燃え盛れ。天を焦がし
เนี่ยขณะตอนนี้ณตอนเนี้ย Imperial Daughter จะยืนแค่ 11นะเพราะว่ายังมีการในสนามใบอื่นอยู่
大地をも焼き尽くす 灼熱の炎よ。トライドジェネレーション。
แต่ว่าถ้าเกรด2มันถูกทำลายหมด มันก็จะกลับไปยืน21เท่าเดิม ซึ่ง
スキル発動。
เกรด2 มันต้องถูกทำลายก่อนอยู่แล้วด้วย เขาถึงจะตีแวนเข้าอะไรเงี้ย นั่นแหละ มันคือการบังคับนะครับผม Stand Trigger ใน deck เหลือใบเดียวเท่านั้นนะครับ
行け。
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ฝ่ายตรงข้ามไม่ยืนเกรด2นะอย่างนี้สวยนะ ไม่ยืนเกรด2อย่างนี้
スキル発動。
ผมบอกเลยนะ ไม่ยืนเกรด2อย่างนี้สวยเลยนะจึ๊บกลับไปยืน21เท่าเดิมครับผม Imperial Daughter
コール。
โซบะ2 counter charge
スキル発動。
โอเคอย่างนี้ตีเข้าอย่างนี้ตีเข้าอย่างนี้ต้องยอมครับ
ヴァンガードにアタック。
ダメージチェック。
แต่ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเอาเกณฑ์หนึ่งตัวนี้มายืนด้านหน้านะเอามายืนด้านหน้านี่ ผมน่าจะฆ่าฟรีๆนะผมจะเอาบึ้มทิ้งฟรีๆนะเนี่ย
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
เพราะว่ามันทำ combo กับ Blade Master ดีเกินนะไอเกณฑ์หนึ่งใบเนี่ย
ファーストチェックゲット。
Imperial Daughter ค่อนข้างแพ้ทางมากไอเกณฑ์หนึ่งใบนี้เนี่ย
クリティカルトリガー。
ยังการ์ดด้วย heal guard ได้อยู่
セカンドチェックゲット。ヒールトリガー。
การ์ดด้วย heal guard ไม่ได้แล้วต้องการ์ดด้วย PG แล้ว
サードチェックゲット。ドロートリガー。
โอ้โห3 trig 3 triple drive ได้3 trigger เลยอ่ะ เกินไป
スタンドアンドドロー。
ผม stride เป็น ใน deck เหลือคีย์ไหมโอเคใน deck ผมไม่เหลือคีย์แล้ว stride เป็นกีเลนดีกว่า ทิ้ง Daughter เหมือนเดิม
ドライブジェネレーション。
กีเลน ข้อดิ
頼んだわよ。
จริงๆการให้กิเลนตีก่อนก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะถ้าให้กิเลนตีก่อนเนี่ย
頼んだわよ。頼んだわよ。
เราจะได้กด skill ได้1ครั้ง โอ้ my god เพื่อนอย่าเพิ่งทักมาตอนนี้กำลังสู้อยู่
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
ผมหวังว่าจะไม่ trigger ใน3ไดนี้นะ
セカンドチェック。
stand อะ
サードチェック。
โอเค
ダメージチェック。
スキル発動。
เอาหาทอมครับหาทอม ไม่ได้ทอมอีก ได้ฮิวแทน มันต้องให้ unit boost hit โอเคผมยอมเอาฮิวขึ้นมือดีกว่า ตีไม่ฮิตเนี่ยไม่ขึ้นมือแล้ว turn หน้า Daughter ผมจะยืนแค่11แต่ไม่เป็นไร
ヒールガード。
เรียกฮิวการ์ดหน่อย
リアガードにアタック。
นี่ผมถึงขั้น ต้องหยิบเอาฮิวขึ้นมือแล้วเนี่ย
スタンドアンドドロー。
จุดมุ่งหมายของผมเดียวณจุดนี้คือตัวนี้ครับผมนี่ลุงทอมนะ ถ้าได้ทอมขึ้นมือเนี่ย น่าจะง่ายอยู่ เพราะว่า เรารีด heal trigger ฝ่ายตรงข้ามออกไปได้2ใบแล้วนะครับผมเพราะว่า heal trigger เนี่ยเป็นใบเดียวเท่านั้นที่จะกวาดทอมได้
ジェネレーションゾーン解放。燃え盛れ。天を壊し
ถ้าทอมตก drop zone ก็จบเลย
大地 をも焼き尽くす灼熱の炎よ。
トライドジェネレーション。スキル発動。
ยิงหน้าทิ้งซึบ ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ยืนเกรดสองสองข้างนะ
いけ
เกรดสองสองข้างอีกแล้วเหรอ
いけ。リアガードにアタック。
ถ้าให้ดีครับ ควรเอาข้างขวาตีนะแล้วให้เบลิโคซิตี้ตี van เพราะว่ามันจะได้ counter charge ไง
ヴァンガードにアタック。
แต่เขาอยากให้ตีฮิตเขาอยากให้มามุตีฮิตครับ
ファーストチェック、
ถ้าเขาให้มามุตีฮิตแล้วเขาเช็คไม่เจอ trigger เท่ากับว่าใบขวาตีไม่เข้านะ
セカンドチェック、サードチェック。ゲット。ヒールトリガー。
โอเค ใบขวาตีเข้าแล้ว นอกจากผมจะ trig อะ
ダメージチェック。
นั่นไง
スキル発動。
ทอม โอ้ my god ทอมไปแล้
アタック。
ว โอ้ my god แม่งจบเลยงี้
スタンドアンドドロー。
โอ้โหงี้เกมจบเลยเกมจบเลยอย่างงี้โอ้โห เกมจบเลยอย่างงี้
トライドジェネレーション。
โอ้โหร้องดิครับจังหวะนี้ร้องจริง
コール。
skill ก่อนโอเคหาทางก่อน คือ มันจบแล้วมันจบตรงที่ทอมแม่งดันหมด deck ไปแล้วนี่แหละ แล้วทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นด้วยวะ โอ้จะร้องไห้คนดู
コール。コール。
ชิแบบ หนึ่งใบอะใน deck อะคือแบบมึงมีโอกาสออกได้ทุกใบอะแต่มึงออกทอมใบสุดท้ายของกูคืออะไรวะ
リアガードにアタック。リアガードにアタック。
skill ครับ อ่ะเอากลับเข้ากองไป จวนหนึ่ง โอ้โห
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
ร้องดิ ร้องจริง
セカンドチェック。サードチェック。
ダメージチェック。
เชื่อโหร้องจริงไม่งั้นผมชนะแล้วเนี่ย มันจะชนะแล้วนะเนี่ย คือฮิวฝ่ายตรงข้ามออกไปแล้ว3นะครับผมแล้วก็
スタンドアンドドロー。
กรณีที่ถ้าเขาไม่เจี้ยนกลับเนี่ย มันจะยุ่ง เพราะว่าฮิวมันจะกลายเป็นว่ามีฮิวการ์ดในมือแค่ใบเดียวแล้วแบบ
ジェネレーションゾーン解放。
ผมจะได้เลือกเล่นอ่ะโอ้โหกลายเป็นอันนี้
燃え盛れ。天を焦がし大地をも焼き尽くす灼熱の炎よ。
มุสตาฟา
トライドジェネレーション。
โอ้โหใส่ทอมมา3 ใบ
スキル発動。
ตกแดมตกแดมไป3ตกแดมไป2เชี่ยกูจะร้องวะ อยากร้องไห้จริง
スキル発動。
โอ้ โดนทำร้ายอีกแล้ว Daughter ยืน 21K แต่ trig เขา 3 3 6 12 ขาด 1 ขาดฮิวใบเดียว
コール。
โอเคขาดฮิวแค่ใบเดียว
行け。
มุสตาฟาตัวเดียวเท่านั้นที่จะตีเข้า
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。セカンドチェック。サードチェック。
ใช่ผมร้องจริง ฮิวการ์ด
アタック。
มันทำอะไรไม่ได้หรอกโบร
スタンドアンドドロー。
สไตล์เจเนเรชั่น
トライドジェネレーション。
โอเค
コール。
นี่แหละคือสิ่งที่ผมทำได้เว้ย
アタック。
ตี <laughs> ตี
リアガードにアタック。
หวังเช็ค stand ครับ
ファーストチェック。ゲット。スタンドトリガー。セカンドチェック。サードチェック。
แต่ stand ไม่ใช่ทั้งหมดของคำตอบ
アタック。
ฮิวการ์ด
ヒールガード。
โอเคฮิว4ใบครบเนี่ย คือถ้าผมมีทอมในมือใบเดียวใช่ไหมมันจบแล้วครับเพราะว่าเขาจะไม่มีเหลือ heal guard แล้วแล้วก็ heal ใน deck ก็หมดแล้ว final heal ไม่ได้แล้ว <sighs> เศร้า
スタンドアンドドロー。
<laughs> ตลกไว้ยังไม่ฮาเกิน อ่ะฮะถูกต้องครับไม่ stride แต่ต้อง call เกรดหนึ่งนะ เขาต้อง call เกรดหนึ่งมา boost
行け。
ให้ Blade Master ครับไม่งั้นตีไม่เข้า
リアガードにアタック。
เพราะเบดมาสเตอร์มัน ตีแล้วบวก 3,000 เอ้ยบวก 3,000 บวก 5,000 แล้วนะไม่เข้า ยังไงมันก็ไม่เข้า
ヴァンガードにアタック。
นี่ไงมันโนอ่ะ
ファーストチェック。
มันไม่เข้า
セカンドチェック。
<laughs> มันไม่เข้าไว้เพื่อน เขาไม่ยอมลงทุนให้ เอาเขาเรียกอะไรเอา PG ในมือมาบูต
スタンドアンドドロー。
ซึ่งถ้าเกิดเขาไม่ลงทุนอ่ะ คุณก็ตีผมไม่เข้าเว้ย <laughs> At the end of your turn if unit is raised นะครับผมโซบัสหนึ่งเอาขึ้นมือ โอเค
え？
<laughs> ผมก็ ไม่ต้องทำอะไรเว้ย สิ่งที่ผมต้องทำตอนนี้ก็คือนี่ครับ
来て。
call ครับ call
コール。
battle ตีเอาตัวข้างทิ้งครับผม
リアガードにアタック。
ปั๊บ โอเคตัวนี้ตีฮิตขึ้นมือ
スキル発動。
จบ turn skill ตัวนี้ครับ soul blast 1เอาขึ้นมือ <laughs> พอเอาขึ้นมือปุ๊บกลับไปยืน21เท่าเดิม
スタンドアンドドロー。
เนี่ยผมก็แค่ต้องทำอย่างเงี้ย จนกว่าเขาจะหมดความอดทนอ่ะคือเล่นการได้มือให้หมด
ジェネレーションゾーン
นี่
解放。燃え盛れ。天を壊し
<laughs> หมดความอดทน
大地をも焼き尽くす灼熱の炎よ。
คือ stride มาก็ตีไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องจั่วหนึ่งแล้วการ์ดใน
トライドジェネレーション。
deck มีใบเดียว
よろしく。
โยโรชิคุ thank you เลยนะครับผมชนะแล้ว
コール。
<laughs> ผมชนะแล้ว GG นี่ <laughs> สายก่อกวน
ヴァンガードにアタック。ファーストチェック。
เรียบร้อย <laughs> สายก่อกวน เรียบร้อยครับชนะ
調子いいかも。
<laughs> หาเกิน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคขอแค่ fight เดียวแล้วกันนะเพราะว่ามันยาวนานมากเลย fight หนึ่งเนี่ยโอเคเนี่ยเดี๋ยวพาไป อธิบาย decklist ที่ใช้อยู่แล้วกันนะครับผมถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นแล้วก็ตามว่า decklist ของผมมันเป็นยังไงแต่ว่า combo ของมันประมาณไหนแล้วก็ เล่นยังไง แบบว่าทำ combo ยังไงนะผมประมาณไหนโอเคผมจะอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆแล้วก็รวดเร็วที่สุดแล้วกันนะเพราะว่า fight เนี่ยกินเวลานานมากเลยเริ่มที่ เอาเข้ามาตรงนี้ทำไมเริ่มที่เกรด0นะผมเกรด0ผมใช้เป็น ตัว search หาเกรด3นะผมก็คือใบนี้เลยนะผม counter blast 1ใบยัดมันเข้า soul นะครับแล้วก็เปิด top 5หาเกรด3ขึ้นมือนะเหตุผลแรกในการใช้ใบนี้นะเป็นเพราะว่า1คือใบนี้เมื่อใช้แล้วมันจะถูกเข้าไปใน soul นะครับผม2คือ search หาเกรด3ที่เราต้องการได้อย่าง Imperial Daughter ที่เราต้องการได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมก็ key หลักๆคือ2อย่างนี้เลยที่เอาเข้ามา แล้วก็เรื่องของการเข้า soul เนี่ยมันก็จะไปผนวกคู่ทำ combo กับ การ์ดหลายๆใบนะครับผมเช่น Stand Trigger อย่างใบเนี้ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ soul นะครับผมอย่างตัวนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ soul การที่เรามี soul เยอะเนี่ยก็จะยิ่งทำให้เราเล่น combo ได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคมาที่เกรด1ครับผม Divine Sword Emi no Murakumo นะครับผมตัวนี้คือ ทิ้ง stride ของ Oracle Think Tank นะครับผม skill อีกหนึ่ง skill คือถ้าลงมานะครับผมทิ้งการ์ดในมือ1ใบเอาซูซาโนะขึ้นมือนะครับผมก็คือเอาใบนี้จากใน deck ขึ้นมืออันนี้คือมันหมดหนทางที่จะต้องหาเกรด3แล้วจริงๆนะแต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ใช้หรอกส่วนใหญ่ใช้แค่ทิ้ง stride นะครับผม เกรด1อีก1ใบก็คือตัวนี้ครับผม Arbitrator Ame no Sagiri นะครับผมตัวนี้ก็คือ PG รูปแบบใหม่นั่นเองนะใช้เห็นตัวเองใน drop counter charge 1ใบนะจำเป็นที่ต้องใช้รูปแบบใหม่เพราะว่าเราจะได้ cost คืนด้วยนะครับผม เกรด1ใบถัดมาโอ้ยกดผิดนะครับผมใบนี้ครับผม Able Nail นะครับผมตัวนี้คือ Generation Break 1 นะครับ เมื่อจบ turn ถ้า unit นี้อยู่ในสภาพ rest นะครับทำการ soul blast 1ใบเอามันขึ้นมือ combo ก็เอาไว้ใช้กับ Imperial Daughter นะครับ ข้อดีของการ์ดใบนี้ก็คือสามารถใช้ได้แม้กระทั่งตัวมันเองอยู่ในแนวหน้านะ ต่อมาครับก็คือตัวนี้ครับผม Moonsault Swallow นะครับผมก็คือนกนางแอ่นนั่นเองนะ เรียกมันว่าซึบาเมะได้ไหมเออนั่นแหละตัวนี้คือเมื่อ boost hit นะผมเมื่อ boost hit นะ boost hit อะไรก็ได้ขอแค่ boost แล้วตัวที่มัน boost ให้ตีฮิตเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมือหลังจากที่ตีเสร็จนะผมก็แค่นี้แหละ combo ก็อย่างที่เห็นไปนะ <laughs> สุดเกรียนกับ Imperial Daughter deck นี้จำเป็นที่จะต้องให้การ์ดที่อยู่ในสนามเนี่ยมีแค่เกรด 2 เท่านั้นนะผมเกรด 1 ด้านหลังอะไรเงี้ยต้องเอาขึ้นมือให้หมดห้ามอยู่ในสนามเด็ดขาดนะผม ต่อมาที่เกรด 2 ครับผมตัวนี้ครับผม Diviner Shinatsuhiko นะผมตัวนี้คือ Generation Break 1 ตี 12,000นะผมบวก 3,000 เมื่อโจมตีนะแต่ต้อง Generation Break 1 ก่อน ต่อมาครับผมก็คือ Oracle Agent Royce นะผมตัวนี้คือเมื่อตี hit van นะผม Counter Blast 1เปิด top 5 search เกรด3ขึ้นมือ 1 ใบนะผมใส่มาแค่ 2 ต่อมาก็คือลุงทอมนะผม Silent Tom นะตัวนี้คือเมื่อตีนะผมไม่สามารถเอา Sentinel หรือ PG อ่ะมากันได้นะผมกันได้แค่ heal guard เท่านั้น ใส่มา 3 อีกตัวหนึ่งก็คือนี่ครับผม Battle Sister Mokka นะผม Mokka skill ตัวนี้คือเมื่อมือของเรามีตั้งแต่ 3 หรือมากกว่านะผมบวก 3,000 เมื่อ อยู่ใน turn เรานะครับผมแค่นั้นก็คือตี11,000ใน turn เรานั่นแหละ นี่ครับ casual เข้าใจง่ายๆมากสำหรับเกียร์2ไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> ซับซ้อนนะครับผม ถ้าปิดก็ยังคงเป็นรูปแบบเดิมคือใช้ Silent Tom ปิดนะ โดยการที่เรารีด การ์ด heal ฝ่ายตรงข้ามออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม แล้วก็ความเกรียนแตกของเกมนี้มันยังมีอยู่ก็คือ เกมนี้เนี่ย มันจะทำงานเป็น pattern เดิมๆนะครับผม เวลาที่ การ์ดการ์ดในมือเนี่ยจะทำงานเนี่ยมีอยู่ 2 เงื่อนไข PG จะการ์ดก็ต่อเมื่อ การ์ด rear guard ที่โจมตีเนี่ยมีพลังเกิน vanguard ของเขาที่บวกพลังกับ heal guard ไปแล้ว 1 ใบก็คือต้องมีพลังเกิน 15,000 ถ้าบวกกับ vanguard ฝั่งตรงข้าม เพราะว่าถ้าเกิดปา heal guard เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นเหมือนปา PG PG เนี่ยพลัง 1 ล้านอ่ะปา PG ใบเดียวก็จบ แต่ว่า heal guard เนี่ยมันจะบวกพลังให้ van 15,000 นะผม ซึ่งถ้าเราอยากให้เขาปา PG เราก็ต้องให้ด้านข้างหรือ vanguard เราเนี่ยมีพลังมากกว่า van ฝ่ายตรงข้าม 15,000 หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือต้องเป็น เอฟเฟกของ unit ที่ทำให้เกรดศูนย์การ์ดไม่ได้ อย่างพวก Gear Chronicle เนี่ยก็จะเห็นบ่อยนะครับผมก็ไม่สามารถเอาเกรดศูนย์การ์ดได้อะไรเงี้ย แต่ว่ากลับกันครับ deck นี้จะกลายเป็นว่าห้าม PG การ์ดให้การ์ดด้วยเกรดศูนย์แทนนะครับผม ซึ่ง ความเกรียนแตกมันจะเริ่มนับจากนี้ครับ เพราะว่า heal guard เนี่ยมันจะถูกสั่งใช้งานได้ คือ 2 กรณีอย่างที่ผมบอกไป แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตรงเงื่อนไขใน 2 กรณีที่พูดไปอ่ะ เกมมันจะปา heal guard โดยอัตโนมัตินะครับผม ซึ่งนั่นคือจุดบอดของเกมนี้และทำให้ deck Oracle Think Tank นั้นมีความเก่งอยู่นะ เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าเราให้ rear guard เราตีไปก่อนนะครับผม แล้วฝ่ายตรงข้ามปา heal guard ไปแล้วเนี่ย Oracle Think Tank อย่าง Silent Tom เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะตีเข้าได้เลย เพราะว่าเขาปา heal guard ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผม คือเขาไม่สามารถเลือกที่จะปา PG ได้อะไรเงี้ย เออ คือเกมมัน auto ให้นั่นเองนะผม นี่คือจุดบอดของเกม และทำให้ Oracle แอบโกงเล็กๆอยู่นะ ต่อมาครับเกรด3ซูซานโอะนะครับผม ตัวนี้ก็คือ Supreme Heavenly Battle Deity ซูซานโอะตัวนี้เป็น เรียกว่าเป็นเกรด3 stride ฐาน stride ของ Oracle แล้วกันที่ถึงแม้ว่าจะเป็นฐาน stride เนี่ย แต่ไม่ใช่ตัวเอกของ deck นี้นะ แต่ก็จะอธิบาย skill ให้ฟังคร่าวๆนะครับผม skill คือ Generation Break 2นะครับผม ถ้าการ์ดในมือมี 2 หรือมากกว่า บวก 5,000 บวกคินะครับผม ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือ เมื่อเป็นฐานทำการ stride นะครับผมให้ทำการ counter blast 1ใบเปิด top 2ใบ แล้วก็เลือก 1 ใบจาก 2 ใบนั้นขึ้นมือ แค่นี้เองนะครับผมไม่มีอะไรอีก skill นึงก็คือ turn ที่ life บวก 3,000 แต่ว่าใบนี่ครับ ตัวเอกอยู่ที่ใบนี้ครับผมสำหรับ deck นี้ Imperial Daughter นั่นเองนะครับผม skill ของเขาคือ Resistance นะครับผม Resistance Restrain เนี่ยมันคือการที่ถูกพันธนาการ ถ้าเราจะปลดพันธนาการ Imperial Daughter คือเราต้องทำการ counter blast 1ใบนะครับผมแล้วเอาการ์ดในสนามของเราเข้า soul unit นี้ก็จะสามารถ โจมตีได้แล้วนะก็จะปลดพันธนาการนะครับผมส่วนอีก skill หนึ่งก็คือ อันนี้จะเป็น Active ติดตลอดเวลาคือ ถ้าในสนามเราไม่มีการ์ดอะไรเลยนะ พลังของการ์ดตัวนี้จะบวก 10,000 และ critical บวกขึ้นอีก 1 นะครับผมก็ เป็นการป้องกันที่ยอดเยี่ยมนะครับผมเป็นโล่ Aegis เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มาที่ trigger ครับผม trigger deck นี้ก็จะใส่มาเยอะหน่อยเพราะว่าเกรด3ที่จำเป็นเนี่ยมีแค่ Daughter เท่านั้นเองถ้ายืน Daughter เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรละ ก็เริ่มที่ Nebula Witch Nono นะครับผมตัวนี้คือ Generation Break 1 เมื่อ boost นะครับผมแล้ว boost ตีเมื่อ boost เสร็จแล้วเนี่ย soul blast 1ใบนำการ์ดนี้กลับเข้าไปในกองแล้วก็จั่วการ์ด1ใบนะครับผมเป็นการวน stand ได้นั่นเอง ถ้า stand ขึ้นมือแล้วเรายังมี soul อยู่เราก็สามารถวนใช้ได้เรื่อยๆ จนกว่ามันจะออกนะครับผมอันนี้คือความขี้โกงเล็กๆ แล้วก็ heal ไม่ต้องพูดถึง heal ที่ต้องใส่มาเพราะว่ามันต้องเพิ่มตัวเลือกในการป้องกันอยู่แล้วนะเพราะว่า PG 4ใบเนี่ยมันไม่พอหรอกเราอย่างน้อย ถ้าเรามี heal เรายังมี heal กง heal guard บ้างนะ ก็เป็น trigger เกรด0 7ใบแล้วเป็นเกรด3 6ใบแปลกมากนะครับผมไม่ค่อยชินเหมือนกันที่เกรด3น้อยกว่าเกรด0นะ แต่ว่าด้วยความที่พอเกรด3มันน้อยนะครับผมมันเลยจำเป็นที่จะต้องใช้เกรด0เป็นตัวเริ่ม แล้วก็ต้องมีรอยส์นะครับผมเพื่อมาหาเกรด3ขึ้นมือนะครับผมเพราะว่าเกรด3ใน deck มันน้อยแล้วนะ ต่อมาครับที่เกรด4ครับผมก็คือ GR นะครับผมตัวนี้ 2 ใบนะครับผมถ้าใครมี 4 ก็ควรใส่ไป 4 เลยนะ ใคร craft มาไว้ 4 ใส่ไป 4 เลย แล้วก็ตัวนี้ครับแน่นอนกีเลนก็ใส่ไป 4 เหมือนกันนะผมถ้าใครมี GR ก็ใส่ไปเลยอย่างละ 4 ก็จะเป็น 4 4 แต่ของผมเนี่ยมีแค่ 2 ผมก็เลยใส่มา 2 4 แล้วก็เอา K Element มาใส่นะเพราะว่า ติดไว้เล่นๆแหละ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรนะผม ก็ skill โอเคพูดถึง skill ของเกียร์4อีกนิดนึงแล้วกัน skill ของตัวนี้ครับผม Generation Break 2 ทำการ Counter Blast 2 ใบนะ one per turn ด้วยนะ คือใช้ได้แค่ turn ละครั้ง G Persona Blast ก็คือหงายตัวเองใน G Zone นะผม เปิด top 4 ใบเอาการ์ด 2 ใน 4 ขึ้นมือก็คือเลือกการ์ด2ใบที่เปิดจาก top 4 ใบเมื่อกี้ขึ้นมือ แล้วอีกที่เหลือก็กลับเข้ากองนะผม แต่ skill ก็คือต้อง Generation Break 2 นะ แล้วก็ G Persona Blast ด้วยนะผมก็เลยใส่ 3 ไม่ได้นะ ใส่ 3 กด skill ติดแค่ทีเดียวเหมือนเดิมนะครับผม มันต้องใส่เป็นจำนวนคู่นะไอ้การ์ดพวกเนี้ย แล้วก็ตัวนี้ครับผมกีเลนกีเลนคือเมื่อ van ตี hit นะครับผมเปิด top 2 ใบเอาการ์ด1ใบขึ้นมือนั่นเองนะครับแค่นี้เอง skill เหมือนกับซูซาโนโอะที่เป็นฐานเลยนะ แค่นี้ครับผม แค่นี้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับ การรีวิว deck Oracle Think Tank สาย Imperial Daughter นะครับผมถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามนะครับผมใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือใครอยากจะให้ทำสายซูซาโนโอะ pure ๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะ ถ้าเกิดมีคนที่อยาก จะดูเยอะหรือต้องการเยอะมีใครที่แบบแลกเอาไว้ full แล้วอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมากนะครับผมบ๊ายบายนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ